สวัสดีครับ อยู่กับช่องของพีมั่วซั่วนะครับผม วันนี้เครื่องซักผ้ามีปัญหานะครับ ก็คือมันขึ้น OE นะครับผม Alarm OE นะครับผม ปัญหาที่เจอนะครับก็คือซักเสร็จแล้วนะครับผมทิ้งน้ำแต่มันไม่ยอมปั่นนะครับผม เป็นเครื่องรุ่น LG 12 กิโลนะครับผม มาถอดกันเลยครับผม มันจะมีน็อตให้ถอดอยู่2ตัวนะครับ ตัวนี้กับตัวนี้นะครับผม2ตัวนะครับผม มาเริ่มการถอดเลยนะครับผม ในการถอดนะครับผมก็ใช้ไขควงแบบแฉกนะครับผมในการถอดนะครับ มีน็อตอยู่ซ้ายกับขวานะครับผม ถอด ต่อไปนะครับผมหลังจากถอดเสร็จแล้วนะครับผมก็ ปลดสายยางออกนะครับผมท่อน้ำที่เข้าเครื่องนะครับผมปิดวาล์วปลดสายยาง นะครับผม หลังจากปลดสายยางเสร็จแล้วก็ งัดนิดนึงนะครับผมงัดปุ๊บมันก็หลุดออกเลยนะครับผม ไม่ยากนะครับตัวนี้ จุดที่เราต้องไป ซ่อมหรือว่าไปดูนะครับก็คือตรงนี้นะครับผม ตัวนี้มันจะเป็น pressure นะครับผมไว้วัด แรงดันของน้ำนะครับผมตัวนี้นะครับผม นะครับผม ก็จะมีอยู่2จุดนะครับในการถอดนะครับผม ก็คือมันจะมีเขี้ยว อยู่ด้านข้างนะครับผม2จุดนะครับจุดนี้กับจุดนี้นะครับผมมันจะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับผมให้เรา งัดนิดนึงมันก็หลุดออกได้แล้วนะครับผม ถอดออกได้แล้วนะครับผมหลังจากนั้นก็ ผมก็จะถอดสายยางออกนะครับผม ลืมบอกนะครับ มันมีสายไฟนะครับถอดสายไฟออกนะครับผม ในส่วนของผมนะครับก็ เช็คนะครับผมเป่าเอาปากเป่าดูนะครับ <laughs> ว่ามันตันหรือไม่ตันนะครับผม หลังจากเป่าเสร็จแล้ว ตัวนี้นะครับผมเรามาดูนะครับผม ให้เราดูรหัสนะครับผมมันจะมีรหัสนะครับผม02นะครับเวลาสั่งซื้ออย่าลืมเด็ดขาดนะครับ02นะครับผมรุ่นของผมครับมันจะมี02กับ03นะครับผม ไอตัวนี้ก็หาซื้อได้ตาม Lazada นะครับผม ซื้อมามันก็จะมีสายยางแถมมาให้ด้วยนะครับผมก็สำหรับผมก็เอาสายยาง อันใหม่ออกนะครับผมใช้สายยางอันเดิมนะครับผมแล้วก็ใส่กลับคืนเข้าไป นะครับผม ไม่แพงนะครับผมตัวนี้ก็ ร้อยกว่าบาทนะครับรวมส่งแล้วก็200นะครับผมตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับผม ก็ใส่กับคืนนะครับผม กดเข้าไปนิดนึง นะครับผมเดี๋ยวก็ลงนะครับผมกดเข้าไปนิดนึง นะครับ แล้วก็ใส่สายไฟคืนนะครับผมจะมีอยู่3ขานะครับสายไฟตัวนี้ก็ใส่กับคืนที่เดิม นะครับผม คือตัวนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมหลังจากใส่กลับคืนไปแล้วเราก็จะทำการ ประกอบฝาคืนนะครับฝาคืนที่เดิมนะครับผม ตบลงนิดนึงนะครับผมขันน็อตนะครับผม เดี๋ยวเรามาลองกันเลยนะครับผม สิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือท่อน้ำนะครับผมใส่กับคืนที่เดิม แล้วก็เปิดก๊อกด้วยนะครับผม มาเริ่มเลยครับผมตอนนี้ก็ มันเริ่มปล่อยน้ำแล้วครับตอนนี้ เครื่องปล่อยน้ำทิ้งแล้ว มีการหมุนนิดนึงหมุนแล้วนะครับผม หมุนนิดนึง นะครับผมปกติมันจะไม่หมุนนะครับผม ไอ้ขึ้น OE นะครับตอนนั้นนะครับผม ก็คือมันเหมือนมีน้ำขังอยู่ข้างในนะครับผมมัน สั่งการไม่ได้มันก็เลยทำให้หมุนนะครับผม หมุนแล้วเห็นไหมครับผมปกติก่อนหน้านี้มันจะไม่หมุนเลยนะครับผม ปล่อยน้ำทิ้งแล้วก็จะเงียบไปเลยนะครับผม หมุนแล้วนะครับผมโอเคนะครับแสดงว่าตัวนี้แน่นอนนะครับผม ลองทำดูแล้วนะครับผม ครับผมขอฝากคลิปด้วยนะครับ ครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็ ขอขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ